สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่อิ่มอุ่นพยากรณ์3926 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ค่ะสำหรับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อย่าว่ากันนะคะ ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเฉยๆค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานนะคะ เอาละค่ะ เรามาตั้งจิตเป็นสมาธิอธิษฐานกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าดวงของคุณในเดือนนี้เป็นยังไงค่ะ ขอให้คำทำนายชุดนี้นะคะ เป็นประโยชน์เกิดการต่อยอดในแสงสว่างบุญใด ก็ขอให้ทุกดวงจิตได้รับและอนุโมทนาค่ะ ขอพลังแห่งครูสถิตกับการทำนายในครั้งนี้นะคะ เราจะดู 5 ใบแรกนะคะ สิ่งที่เป็นตัวตนของคุณในเวลานี้กันก่อนค่ะ1ถ้วย 6ถ้วย 6เหรียญ 10เหรียญ แล้วก็ Hermit ค่ะ โห ต้องบอกแบบนี้ค่ะ เพิ่งได้รับข่าวดีอะไรมา เพิ่งได้รับข่าวดีอะไรในเรื่องการเงินหรือว่า เหมือนกับมีความรู้สึกว่าได้เจอนะคะ ใครหรือมันเป็นพลังความสุขอะเหมือนมีกำลังใจที่ดีลักษณะแบบเนี้ย แล้วก็มีความรู้สึกว่าเรื่องบางอย่างในชีวิตอะเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น หรือว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบเห็นในเรื่องของบุญบาปกฎแห่งกรรม หรือว่าเห็นในเรื่องของแบบความยุติธรรมในชีวิต เขาบอกคุณเพิ่งมีข่าวดีอะไรหมาดๆมา หรือไม่ก็คือตอนนี้พลังความรู้สึกของคุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณมีกำลังใจฟูฟ่อง แล้วก็รู้สึกเหมือนกับมีใจที่อยากจะทำงานจริงๆนะ มีใจที่อยากจะทำงาน รู้สึกหัวใจมันแบบเรียกร้องในเรื่องการทำงาน เรียกร้องในเรื่องของการที่อยากจะแบบว่า เรียนรู้ทำอะไรเพิ่มเติม แล้วก็พลังงานในเรื่องของจิตวิญญาณนะคะ ท่านบอกว่า ชาววันพุธกลางคืนเพิ่งทำบุญอะไรมา เพิ่งทำบุญใหญ่อะไรมา หรือว่าคุณเพิ่งส่งต่อพลังบุญอะไรกับสมาชิกในครอบครัว หรือว่าให้กับคนในครอบครัวหรือให้อะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าได้รับนะคะ แล้วเดี๋ยวอันนี้ส่งผลบุญนี้จะส่งผลทำให้การค้าการงานของคุณมีความเจริญเติบโตมากขึ้นค่ะ โอ้โห ช่วงนี้มีการปฏิบัติด้วยนะ ต้องบอกว่าอนุโมทนาค่ะ แล้วก็การปฏิบัติจะได้รับผลที่ดี แล้วก็สำหรับท่านที่บางอย่างเจาะจงทำให้ใครเขาได้รับนะคะ เอาล่ะ เรามาดู 10 ใบแรกกันค่ะ พุธกลางคืน คุณนี่ใช้ได้เลยนะเดือนนี้ ราชาไม้เท้า The Sun เยี่ยม ราชินีถือดาบ ลุยเลย อัศวินถือดาบ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก ใช้ได้เลยอ่ะ 5 ดาบ เด็กถือไม้เท้า 7 ดาบ หนึ่งไม้เท้า ราชินีถือถ้วย แล้วก็ราชาถือดาบ โอ้โห เฮ้ย ต้องพูดแบบนี้เลยนะ ในเดือนนี้ <laughs> ลูกล่อลูกชนพุธกลางคืนเยอะมาก จริงๆ เรื่องงานน่ะ เขาบอกว่าเหมือนคุณอันดับแรกเลย คุณคิดแต่เรื่องเงิน เงินกับงานเลย แล้วก็ในเดือนนี้มันจะเหมือนกับซิกแซกซอกแซก หรือแบบว่าโยกย้ายถ่ายเทหมุนเวียน มันจะมีทั้งงานราชงานหลวงงานนอกงานในเข้ามา ทำให้การงานของคุณนะถือว่าประสบความสำเร็จ มีทั้งงานประจำ มีทั้งงานเล็ก มีทั้ง งานใหญ่ งานจ็อบลักษณะแบบนี้ แล้วก็เหมือนกับมันดีอะค่ะ เขาบอกว่ามันเกิดดอกออกผล แต่ว่าคุณก็เหนื่อยนะ คือมันมีการต่อยอด มีการขยับขยาย แต่วันนี้ถามว่าเหนื่อยแค่ไหนก็ใจสู้ค่ะ เพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าถึงเวลาอยากจะปลดล็อกบางสิ่งบางอย่าง ปลดภาระเรื่องการเงิน หรือว่าอยากจะปลดให้งานมันไปได้คล่องขึ้นในลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็มันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณก็มีไอเดียมีความคิดอะไรใหม่ๆด้วย มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆ มีช้อย มีการมีตัวเลือก มีอะไรใหม่ๆอ่ะ คือมันโอ้ยมันแบบมันเป็นไฟของการทำงานเลยอะอะไรเงี้ยในเรื่องของการใช้ชีวิตเนาะ แต่ช่วงนี้เตือนนิดนึงค่ะ เกี่ยวข้องกับขานะคะ อาการปวดแข้ง อาการปวดขา หรือหัวเข่า หรือว่าเส้นตึง หรือข้อกระดูกกล้ามเนื้อ ให้ระมัดระวังนิดนึง แล้วก็บางคนมีการเมื่อยกระดูกสันหลัง หรือว่าเจ็บกระดูกสันหลัง หรือว่าลักษณะเหมือนกับเจ็บหลังอะ เหมือนแบบ บิดซ้ายบิดขวาดำก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วจะรู้สึกเหมือนแบบสบาย อาจจะเป็นลักษณะเลือดลมมันอั้นอะไรเงี้ยนะ ก็คือดูแลตัวเองให้ดีๆนิดนึงแล้วกัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือภาวะเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบเลือดลมในร่างกายนะคะ ที่เกี่ยวบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับความดัน การพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนี้สำคัญมากต้องดูแลตัวเอง เฮ้ย แต่จะบอกว่าเรื่องงานดีมาก ขอแนะนำเลย ชาววันพุธกลางคืน คุณไปไหว้พระพิฆเนศจริงๆ บ้านไหนมีพระพิฆเนศหรือว่าคุณไม่มีก็เปิด Google เลยแล้วไหว้แล้วขอพรแล้วคุณจะแบบมันจะ work อะหมอมีความรู้สึกใจคุณฟู ไม่รู้คุณไปทำอะไรมา แต่ใจคุณฟูมากแล้วคุณก็พร้อมลุยมาก แล้วก็ที่สำคัญคือในวันนี้มีความรู้สึกว่าเราตั้งใจอะคุณมีเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นอย่างหนึ่งนะว่าถ้าตั้งใจทำแล้วมันจะดีต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นพร้อมที่จะลุยไปข้างหน้า แม้ติดอุปสรรคพร้อมติดปัญหาอะไรคุณก็พร้อมที่จะแบบ โอเคอะพร้อมที่จะแก้ไขแต่อยากจะบอกว่ารู้ไหมว่าในเดือนนี้คุณอาจจะมีลักษณะแบบคนเข้ามาช่วยหรือมีการร่วมงานใหม่ๆหรือมีโปรเจกต์หรือมีทำอะไรใหม่ๆเป็นคนดีนะที่เขาจะเข้ามาช่วยงานกับคุณโอ้ยสวยมากโอเคเดี๋ยวเราดูในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพการมูเตลูของชาววันพุธกลางคืนกันดีกว่าค่ะโหตั้งจิตเป็นสมาธินะคะ การงานเป็นยังไงบ้าง 10ไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ ราชาถือเหรียญ เด็กถือดาบแล้วก็สามไม้เท้าเยี่ยมคืออย่างที่บอกนะคิดแต่เรื่องเงินกับคิดแต่เรื่องงานเพราะฉะนั้นตอบเลยว่าก็คืองานมันเยอะจริงๆแล้วมันมีการขยับขยายบางคนมีการแตกลายแตกสาขาหรือว่าเพิ่มช่องทางการทำงานมากขึ้นเช่นบางคนอาจจะเหมือนกับมีภาวะความรับผิดชอบที่แบบว่าได้รับมอบหมายหรือบางคนแบบว่ามีการขยับขยายมีลักษณะงานที่แบบเข้ามาคืองานเก่าอะแหละงานเก่าอะงานลักษณะงานเดิมๆนั่นแหละแต่มันมีการแตกยักแตกแขนงออกไปค่อนข้างหนักพอสมควรแต่ว่าคุณก็สู้นะแล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในการคิดจะหางานใหม่หรือขยับขยายทำอะไรเพิ่มเติมก็อันนี้ลองดูค่ะลองดูว่าเขาสู้เงินเดือนในความสามารถของคุณไหมนะมีโอกาสที่จะขยับขยายได้ค่ะสำหรับคนค้าขายต้องบอกเลยบอกว่าในเดือนนี้นะ มีวิธีในการซิกแซกในเรื่องของการขายหลายแบบอาจจะเหมือนกับว่าต้องจัดโปรโมชั่นต้องทำอะไรอะให้มันสามารถรวบไม้เท้าได้ตามยอดตามที่เราคิดไว้แต่ว่าอย่างที่บอกมันจะไฟลนก้นนิดนึงนะเหมือนกับว่าคุณจะขายดีในช่วงนาทีทองหรือขายดีในช่วงวันหมดโปรลักษณะแบบนี้เพราะนั้นทำขึ้นมาบ่อยๆแต่ว่าต้องบอกว่าในเรื่องของตัวเงินนะคะหมอคิดว่ามันน่าจะพอถ้าดูจากพลังงานคิดว่า น่าจะได้ตามยอดที่ต้องการนะคะน่าจะได้ตามยอดที่ต้องการอันนี้เรื่องงานน่ะถ้าใครติดขัดอะไรหรือคิดอะไรไม่ออกหรือบางคนมีความรู้สึกว่าถูกผูกรัดแน่นแล้วแบกไว้แล้วรู้สึกเครียดคุณลองไปขอพรพระพิฆเนศนะคะหรือขอพรท่านท้าวเวสสุวรรณหรือใครที่บูชาพระแม่ลักษมีกับบูชาพระนารายณ์ลองขอพรดูค่ะมีโอกาสที่คุณจะผ่านได้รวมถึงใครบูชาอากงเฮ่งเจียนะคะลองไปขอพรท่านดูมีโอกาสที่จะผ่านได้แล้วมันเหมือนจะมีการขยับขยายมีบางคนที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยงานหนักอะแล้วเหมือนกับว่าอยากจะมีตัวเงินเข้ามาเพื่อให้เกิดการขยับขยายต่อยอดบางคนอาจจะอยากได้เงินมาเพื่อซื้อโทรศัพท์ใหม่ บางคนอาจจะอยากได้เงินมาเพื่อเหมือนกับซื้ออุปกรณ์ในการต่อยอดในการทำมาหากิน ลองขอพรดูหมอคิดว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ แล้วก็อาจจะมีตัวช่วยด้วยค่ะ เช่นอาจจะมีคนมาหยิบยื่นให้โอกาสหรือมาให้ความเขาเรียกนะให้ความช่วยเหลือนะ เรามาดูการเงินกันค่ะ ชาววันพุธกลางคืน การเงินเจาะเลยเจาะเลย 7 ดาบ Judgment 1 เหรียญ 2 ถ้วย แล้วก็ The Chariot อย่างที่บอกนะ อันดับแรกคือลงมือทำและควบคุมเอง อันดับ2คือหมุนเวียน มีภาวะการหมุนเวียนหมุนซ้ายจ่ายขวาของคุณไปอ่ะ Judgment ก็คือการขอความช่วยเหลือหรือการบอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ยจะได้รับความช่วยเหลือ คุณอาจจะมีคนมาช่วยลงทุนช่วยหุ้น หรือว่ามีคนมาหยิบยื่นเรื่องเงิน หรือว่ามีแบบไปชวนใครมาร่วมงาน หรือไปชวนใครมาทำหรืออาจจะมีข่าวดีในเรื่องของตัวการเงินมาเพื่อขยับขยายทำให้ธุรกิจหรือตัวการเงินของคุณน่ะมันมีภาวะของการต่อเนื่องไปได้ แต่คุณต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจรจา อย่างแรกคือทำอะไรต้องมีความตรงไปตรงมา รับได้ในเงื่อนไขการแบ่งสรรการจัดสรรการผลประโยชน์ เราก็ต้องพูดในลักษณะที่แบบว่า หรือทำในลักษณะที่มีความชัดเจน โปร่งใส เช่น 1. ทำเป็นเอกสารสัญญา 2 คือรับรู้โดยมีพยานหลักฐานลักษณะแบบนี้ แล้วมันจะทำให้เหมือนกับหมอว่ามันโอเคอ่ะ คือมันชัดเจนแล้วมันไปต่อได้สวยๆ และที่สำคัญอ่ะ ถ้าเกิดว่าใครต้องการเจรจาอะไรเกี่ยวกับแบงก์ หรือเจรจาอะไรเกี่ยวกับธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อจะหรือทำอะไรเกี่ยวกับการประนีประนอม หรือว่าการผ่อนปรนบอกว่าสำเร็จอย่างแน่นอน แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะ คือต้องเตือนนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของกระตัวเงินเนี่ย มันมีเข้ามาเนี่ย อยู่ที่การจัดสรรอยู่ที่การหมุนเวียน แล้วถ้าเกิดเป็นการลงทุนที่เอาไปทำอะไรที่เสี่ยง เช่นลักษณะเหมือนกับเป็นการลงทุนในลักษณะที่แบบว่าในสิ่งที่เราไม่ถนัด เป็นการลงทุนกับสิ่งที่เราแบบไม่ได้มั่นใจ ไม่ได้มีความสันทัด หรือไม่ได้แน่ใจ หรือว่าไม่คุ้นเคย หรือไม่ได้รู้จักอ่ะ ไม่แนะนำนะคะ มันจะสูญมากกว่ามันจะได้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณลงทุนหรือทำอะไรที่เป็นการเริ่มต้น หรือว่าไปลงทุนเพิ่มยอด หรือทำอะไรให้ในสิ่งที่คุณคุ้นเคย ในสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว หมอว่าจะประสบความสำเร็จ แล้วถ้าคุณขอความช่วยเหลือมีโอกาสที่จะได้บอกเลย เนาะ แล้วก็จะดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะ เดือนนี้การเงินของคุณอะคือเริ่มสมบูรณ์มากขึ้น เริ่มดีมากขึ้น แม้ว่ามันจะยังมีตัวภาระตัวหมุนเวียนตัวอะไรอยู่นะ แต่หมอมีความรู้สึกว่าคุณจะจัดสรรและบริหารมันอะให้มันอยู่รอดหรือมันให้มันไปได้ตามกระบวนการขั้นตอนของมัน คือเริ่มคล่องขึ้นนั่นเอง โอ้โห สวยมาก เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่า สุขภาพชาววันพุธกลางคืนเป็นไงบ้างโอ้ยเอาโอ้กระเด็นอะ สุขภาพนะคะ 8 ดาบ 1 เหรียญ 5 ถ้วย 5 เหรียญ แล้วก็ Wheel of Fortune จริงๆอ่ะด้วยสุขภาพอ่ะมันต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว แต่นะตอนนี้มันเหมือนกับว่าคุณอ่ะเหมือนกับอยากจะลุยในเรื่องของตัวเงิน แล้วก็ไม่อยากผิดหวัง เหมือนช่วงนี้มันเป็นโอกาสไง มันเป็นช่องทาง มันเป็นจังหวะ เป็นโอกาสที่เข้ามาไม่อยากเสียเวลา เพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยบอกว่าก็ดูแลตัวเอง คือแบ่งเวลาให้เพียงพออ่ะ แบ่งเวลาให้เพียงพอนะ เพราะไม่อย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะทำให้แบบไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็คือหมายว่าสุขภาพมันไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่มีแรงไปทำงาน ถูกไหม ไม่มีแรงหาเงิน แต่ใจมันอยากไปทำ แต่ทีเนี้ยถ้าสุขภาพมันดี มันก็สามารถที่จะไปได้ แล้วต้องเป็นสุขภาพดีที่เต็มร้อยด้วยนะ แล้วก็ถ้าบางคนอ่ะไปทำงานด้วยภาวะความเครียด ไปทำงานด้วยความเศร้าหมอง ไปทำงานด้วยความรู้สึกไม่มีความหวังอ่ะ พระท่านบอกเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนความคิดใหม่ ถ้าเกิดคิดแบบนั้นอ่ะ มันก็ทำไปมันก็เสียเวลาเปล่า เพราะมันจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเรามีความหวังนะ เรามีความหวัง เราเปิดร้านขายของ เราทำงานในวันนี้ หรือเราหางาน เรารองานในวันนี้ เรารอด้วยความหวัง เราเชื่อมั่นว่าเราจะได้ เดี๋ยวมันมีเข้ามา ขอขยายหน่อย เรื่องสุขภาพ 4 ถ้วย จะเครียดลงกระเพาะนะเนี่ย 8 เหรียญ ระวังน้ำตาล ภาวะเบาหวาน ภาวะน้ำตาล10 ดาบ ภาวะหลัง อันนี้ให้ระวัง มันเป็นโรคแฝงทั้งนั้นเลยนะ คืออย่างเบาหวานเนี้ย บางคนแบบเป็นรู้ตัวเป็นเบาหวาน หรือว่าแบบกินน้ำตาลเยอะ ก็เหมือนกับว่าช่วงนี้มันร้อน ช่วงนี้มันเครียด <laughs> ช่วงนี้มันก็ขอไอติม ขอไอ้นู่น ขอไอ้นี่ ต้องควบคุม บางคนมีภาวะปวดหลัง ปวดแข้ง ปวดขา ปวดกล้ามเนื้อ หรือรู้สึกโหใช้ร่างมาเยอะเลย แต่ฉันก็อึดอดทน ฉันไม่อยากเสียเวลาไปนวด ฉันไม่อยากไปหาหมอ ฉันไม่อะไรทั้งสิ้นอะไรเงี้ย ไม่ได้ แบบนี้มันจะทำให้สุขภาพมันแย่ แล้วพอสุขภาพมันแย่ปุ๊บ มันทำไป มันเหมือนมันฝืนอะ มันทำไปมันไม่ได้ไม่เต็มที่ มันก็เสียเวลา ถูกปะ เพราะฉะนั้น4ถ้วยอะ ตอนนี้ถ้าคิดอยู่ว่าลังเลว่าจะไปหาหมอดีไหม จะกินยาดีไหม ไพ่บอกไม่ต้องลังเล ให้รางวัลชีวิตตัวเอง เติมสารหล่อลื่นในชีวิตของตัวเอง หมายความว่าไปหาหมอซะ ให้เขาเช็ค ให้เขาตรวจ ให้เขาดูแล ให้เรารักษาสุขภาพ ให้เขาทำให้เราดีๆ เราจะได้มีแรงแข็งแรง เราจะได้ไปต่อได้อย่างสวยๆ อันนี้ห่วงเรื่องสุขภาพมากเลยนะ เพราะฉะนั้นไพ่ขึ้นขนาดเนี้ย เสียเวลาไปหาหมอแป๊บนึง เสียเวลาไปหาเภสัชกรแป๊บนึง ไปอนามัยใกล้บ้านไปอะไรก็ได้ หรือว่ายอมพักสักวันนึงให้มันดีขึ้นจริง แล้วเดี๋ยวค่อยลุยต่อค่ะ นะ อันนี้ฝากไว้ อ่ะ เรามาดูความรักกัน The Emperor สองไม้เท้า ห้าถ้วย ราชินีถือเหรียญ แล้วก็10เหรียญ จริงๆ ถ้าถามถึงมุมมองความรักในวันนี้นะสำหรับคนที่เพิ่งผิดหวังมา คุณก็ยังอยู่ในอาการผิดหวังอยู่อะแล้วก็อาจจะยังแบบอยู่ในจมอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองอยู่ไพ่บอกว่าให้มองว่ามันคือประสบการณ์อะแต่ว่าชีวิตยังต้องดำเนินต่อไปเนาะเพราะฉะนั้นบางทีอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่ว่าก็ยังไงก็ต้องไปต่อค่ะนะคะ แล้วก็คุณสำหรับคนที่มีรักระยะทางไกลรักกับ คนต่างถิ่นต่างแดนที่จะเข้ามาก็ จริงๆถามว่าคุณชอบเขาไหมถ้าดูจากพลังงานคุณก็รู้สึกว่าเขาโอเคนะหรือว่าเขาก็ดูดีนะแต่คุณก็อาจจะมีความกังวลมีความกลัวว่าอาจจะผิดหวังหรืออาจจะกลัวความผิดหวังอาจจะกลัวว่าเฮ้ยเขาจะเป็นเหมือนแบบที่เคยเจอหรือเปล่าหรือว่าเป็นเหมือนกับไม่ได้ดั่งที่ใจเราคิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรเงี้ยไพ่บอกว่าเฮ้ยชีวิตมันต้องเรียนรู้คนคนนึงอ่ะมันเป็นแบบนึงโลกอ่ะสร้างคนลักษณะแบบนี้มาแค่อย่างเดียวแล้วก็ ถ้าหมดจากคนนี้แล้วคุณก็จะไปเจอคนอย่างอื่นอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นคือต้องเปิดโอกาสอ่ะต้องเปิดโอกาสถ้ายังอยู่ในความเศร้าหมองอยู่ในความกลัวแบบนี้คุณอาจจะไม่ได้เจอใครดีๆที่เข้ามาในชีวิตเพราะว่าอย่างที่บอกนะทุกอย่างมันมีแค่หนึ่งเดียวบนโลกโดยเฉพาะคนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันทั้งหมด 100% ถูกป่ะแต่ถ้าวันนี้คุณอยู่ในพลังงานเดิมๆความคิดเดิมๆความรู้สึกเดิมๆมันก็จะดึงดูดแต่คนเดิมๆลักษณะเดิมๆสิ่งเดิมๆเข้ามาเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องลองเรียนรู้เปิดโอกาสโดยเฉพาะคนที่หนึ่งเลยค่ะคนที่กำลังเศร้าช่วงนี้อาจจะเยียวยาตัวเองก่อนให้หายเศร้าให้หายกลัวให้หายเครียดแล้วค่อยเปิดโอกาสให้ตัวเองใหม่แต่สำหรับคนที่กำลังคิดว่าอยากจะเรียนรู้หรืออยากจะมีใครสักคนนึงคุณเปิดโอกาสตัวเองเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรักระยะทางไกลรักระยะทางใกล้หรือว่าคนที่เราคุ้นเคยนะให้เราได้เรียนรู้อ่ะเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้ก่อนหมอคิดว่าไม่แน่คุณอาจจะได้เจอคู่แท้ก็ได้นะหรืออาจจะได้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิต ลักษณะแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าวันนี้มีอยู่แล้วเป็นครอบครัวกันแล้วเป็นความรักแล้วก็เหมือนกับเป็นแฟนกันแล้วคู่เป็นคู่กันแล้วก็ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องเติมเต็มความหวานหรือเติมเต็มความสัมพันธ์หรือว่าเติมเต็มให้รู้สึกแบบกระชับความรักหรือให้รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเรายังรักกันอยู่นะเรายังเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันอยู่มันจะทำให้เหมือนมีแรงในการที่จะก้าวแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันได้ค่ะโอ้โห ซึ้งดีมากเลย <laughs> จากวันพุธกลางคืนเรามาดูกันค่ะมามูเตลูยังไงให้เดือนนี้เพลงปังกะละมังหม้อตั้งจิตเป็นสมาธินะ 7ถ้วยค่ะ Temperance ค่ะ เด็กถือถ้วยค่ะ ราชินีถือดาบค่ะ แล้วก็ก้าวไม้เท้า ท่านบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมูเตลูที่ดีที่สุดคือการดูแลความรู้สึก ดูแลตัวเอง แล้วก็การบริหารชีวิตของตัวเองอ่ะให้เข้าที่เข้าทาง รวมถึงการทำอะไรให้มันอยู่บนความพอดี ท่านบอกว่าท่านเข้าใจนะ ในเช้าวันพุธกลางคืนอ่ะ ที่ท่านบอกว่าอยากลุย อยากเข้มแข็ง อยากจะเป็นอิสระ อยากจะ ทำอะไรก็แล้วแต่ มีภาวะในเรื่องของความมุ่งมั่นและความตั้งใจ แล้วก็อยากจะแก้ไขปัญหา อยากจะทำให้ตัวเองหายเจ็บ หายแบบ หายเขาเรียกอะไรนะ สมบูรณ์ อยากทำให้ตัวเองอ่ะไปได้ในลักษณะที่แบบว่ามั่นคงแล้วก็แข็งแรง แต่ท่านพูดว่าทุกอย่างมันใช้ระยะเวลาลูก มันไม่ใช่แบบทำวันนี้แล้วจะเสร็จวันนี้ โรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว เจ้าเหมือนกับว่าเจ้าขยัน มันก็ไม่ได้หมายว่าวันนี้ขยันวันเดียวแล้วพรุ่งนี้เจ้าจะขี้เกียจ เพราะที่ผ่านมาก็ยังขยันและยังทำมาอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราจะทำยังไงให้เราสามารถที่จะอยู่ไปได้นานๆ สมมุติว่าเรามีภาระที่ต้องดูแล สมมุตินะเรามีภาระที่ต้องดูแล หรือว่าชีวิตเราจะใช้ชีวิตเราไปยังไงให้มันแบบอยู่ได้อย่างยาวนานอย่างมีความสุขไม่เจ็บไม่ไข้แล้วก็ทำงานไปพร้อมๆกับมีความสุขกับสิ่งที่อยู่บนโลกใบนี้ ไม่ใช่ได้มุ่งมั่นทำแต่งานจนลืมมองความสุขรอบบ้าน คุณปลูกต้นไม้ไว้แล้วคุณก็ไม่เคยออกไปดูเขาเลย หรือมองเขาผ่านๆยังไม่เคยได้เห็นความงดงามเวลาเขาแตกใบ ยังไม่เคยได้เห็นความงดงามเวลาที่เขากำลังออกช่อ ยังไม่เคยได้เห็นความงดงามในเวลาที่เขาแบบว่า กำลังจะผลัดใบหรือว่ากำลังเติบโตขึ้นมันเติบโตในด้วยวิธีไหน หรือมันเติบโตเร็วแค่ไหน หรือบางทีเจออีกทีเอาแกนแล้วอะไรแบบนี้แล้วสมัยนั้นท่านเลยบอกว่าวันนี้ท่านพูดกับชาววันพุธกลางคืนบอกว่าดวงมันเริ่มดีแล้วชีวิตมันเริ่มปรับเปลี่ยนมีอะไรที่ดีขึ้น มีโอกาสมีช่องทางมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เข้ามาในชีวิตมากขึ้นแล้วท่านก็เห็นว่า ตัวคุณอ่ะไม่เคยย่อท้อและไม่เคยถอยต่ออุปสรรคเลยวันนี้ คุณยังเหมือนกับมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจจะแก้ไขหรือจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นวันนี้ท่านบอกว่าโอเคท่านรับรู้ท่านเข้าใจแล้วท่านก็ส่งพลังงานแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแต่สิ่งสำคัญจากนี้ไปท่านบอกว่าในเดือนนี้ตั้งแต่พฤษภาเป็นต้นไปท่านอยากให้คุณรักษาใจอยากให้คุณดูแลตัวเองอยากให้คุณ ให้จิตวิญญาณของคุณเข้มแข็งแล้วก็จิตวิญญาณของคุณเต็มมันถ้ามันเข้มแข็งแล้วมันจะเต็มไปด้วยพลังงานที่ดีแล้วมันจะมีแรงในการฝ่าฟันแล้วคุณจะได้มองเห็นในสิ่งที่เป็นทั้งโลกที่แบบต่อสู้ในเรื่องของการใช้ชีวิตกับความสุขอีกด้านหนึ่งในการใช้ชีวิตที่ได้เห็นธรรมชาติได้เห็นธรรมะได้เห็นความเป็นจริงเพราะฉะนั้นน่ะอย่าพุ่งไปที่ด้านใดด้านหนึ่งแล้วพุ่งไปอยู่แต่ตรงนั้นคิดแต่ตรงนั้นโดยที่เราลืมมองความสุขรอบข้างที่มันมีอยู่รายล้อมตัวเรานี่โห ลึกซึ้งมากหมอชอบมากเลย แล้วที่สำคัญท่านบอกว่าไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลหรอกนะ การมูเตลูหรือว่าการจะบูชาหรือการจะกราบสักการะอยู่ในใจ อะไรที่อยู่ในใจคุณระลึกนะระลึกและนึกถึงตั้งท่านไว้ในใจ อะไรที่อยู่ในบ้านคุณตั้งท่านไว้ในใจ แล้ววันนี้เดี๋ยวท่านให้เดี๋ยวท่านช่วย แล้วบางคนจะมีโชคด้วยนะ ระวังจะมีโชคจากเด็ก บอกเลย แล้ววันนี้ถ้ากินให้อิ่มนอนให้หลับดูแลตัวเองให้ดีนะ กลับมาทาครีม กลับมาทาหน้ากลับมาแบบ ทาตัวให้หอมๆ ใช้แป้งที่คุณชอบให้สบายใจมีความสุขปะแป้งก่อนนอนนะ หมอบอกเลยเฮง จริงๆ ปัญหาทุกอย่างอุปสรรคทุกอย่างมีทางแก้ไขแน่เพราะวันนี้เหมือนท่านบอกเหนื่อยมาเยอะแล้วอยากให้พัก แล้วก็อยากให้แบบ คือไม่ห้ามที่จะเหนื่อยไงเพราะโดย character คือชอบทำเนี่ยไม่ห้าม แต่อยากให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนี่คือท่านเลย โอเค ส่งกำลังใจให้กับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน แล้วก็เชื่อมั่นว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นเดือนแห่งความปังนะคะเป็นเดือนแห่งสิริมงคลของคุณแน่นอน กลับมาดูแลตัวเองให้ดี เพราะคุณคือขุมพลังงานที่ดีค่ะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดูแลทั้งร่างกายดูแลทั้งจิตใจ อย่าลืมนะคะที่จะชื่นชมกับความงามของโลกในตรงนี้อยู่กับธรรมชาติเยอะๆ แล้วรับรองค่ะว่าถ้าจิตใจดีนอนอิ่มนะนอนเต็มที่กินให้อิ่มนอนให้หลับ แล้วก็เพิ่มพลังบวกในหัวใจปังอย่างแน่นอน ใครก็ฉุดรั้งความเจริญของคุณในรอบนี้ไม่อยู่แน่นอนค่ะ ส่งกำลังใจให้กับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่ง แล้วฝากกดแชร์เป็นวิทยาทาน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของอิ่มอุ่นพยากรณ์3926 นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ